เจ้าชายองค์หนึ่งรับ quest ออกตามหาเจ้าหญิงนิทราในดินแดนห่างไกล เขาเดินฝ่าดงหนองน้ำ ผาชันสูงและป่าดงดิบ แต่พอไปถึงเจ้าหญิงนิทราอยู่ในสภาพนอนแก้ผ้าเลอะเทอะกลิ่นอย่างกับโปรตีนแห้ง จึงออกไปถามชาวบ้านแถวๆนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อ นั่นเป็นผลงานของคนแถวนี้แหละ ไม่มีผู้ชายคนไหนปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปหรอก ดูดิสนีย์มากไปปะ กับรวมกรรมตามสนอง part 111 อันดับที่ 5 ทุกคนลองจินตนาการเล่นๆนะ สมมติคุณเพิ่งพ้นโทษออกมาหลังจากติดคุกไปหลายปี สิ่งแรกที่คุณจะทำคืออะไร ผมน่ะเหรอ <laughs> จัดหนักชุดใหญ่เลยไปเบอร์เกอร์คิงวอปเปอร์แล้วก็hash brown หลายคนก็คงกลับไปหาลูกเมีย เตรียมตัวหางานทำกลับไปใช้ชีวิตในแบบที่มันควรจะเป็น และคงไม่มีใครอยากกลับไปติดคุกอีก มันเสียเวลา แต่เมื่อวันที่ 1 ธันวา 2025 ที่จังหวัดสุรินทร์ชายคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ไปชวนเด็กอายุ 12 ขวบ จะพาไปดูของดีที่ป่าข้างทาง แต่ชาวบ้านเห็นรีบเข้าไปช่วยน้องไว้ได้ทัน ปรากฏว่าชาวบ้านจำหน้าได้ ว่าชายคนนี้เคยก่อคดีแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง แถมเขาเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกสดๆ ใหม่ๆเลย ยังไม่ทันไรก็กลับมาก่อคดีซะแล้ว แค่ได้ยินก็ของขึ้น ปรากฏว่าทุกคนช่วยกันจับรุมประชาทัณฑ์ก่อนส่งโรงพยาบาล เศษเดนมนุษย์ตัวนี้คือนายสนั่นอายุ 45 ปี โดนรุมแจกบาทาไปคิดว่าสลดหรือสำนึกผิดไหม ไม่เลยสักนิด เพราะเขาอาศัยจังหวะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลได้ แต่โชคดีมากๆที่กรรมยังตามทัน เพราะระหว่างที่เขาหลบหนีอยู่นั้น สนั่นดันไปเจอกับกลุ่มคู่อริเก่าหลายคนเลยทำให้ถูกรุมทำร้ายอีกทีรอบสองและรอบนี้หลบหนีไปไหนไม่ได้ เพราะถึงขั้นนอนหมดสติกลางถนน อาการปางตายแบบ 50-50 รู้ว่ามันไม่ถูกต้องแต่โคตรถูกใจ เอาตัวส่งโรงพยาบาลเดิมอีกครั้ง สรุปคือเลือดคลั่งในสมอง นอนเป็นผักอยู่โรงพยาบาลสุรินทร์จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีญาติหรือเพื่อนคนไหนติดต่อเข้าเยี่ยมเลย ขอเอาใจช่วยให้พี่สนั่นพิการเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงไป อันดับที่ 4 ต่างประเทศเขาซีเรียสมากเรื่องเลนจักรยาน ถ้าเลนจักรยานคือห้ามยืนขวางหรือขับคล่อมเลย ด่ากันยับยับถึงขั้นชกต่อยกันมาแล้ว แถมกฎหมายคุ้มครองจักรยานมากกว่าทำเอานักปั่นหลายคนได้ใจยี่ยวนกวนประสาท คนใช้รถใช้ถนนก็ยิ่งรำคาญและหมั่นไส้ อย่าลืมนะว่าจักรยานก็เหมือนมอเตอร์ไซค์หนังหุ้มเหล็ก มีกฎหมายคุ้มครองแต่อย่าท้าทายกฎฟิสิกส์ เพราะเมื่อ 11 พฤษภาคม 2025 ในแคมโปกรันเด ประเทศบราซิล เป็นคลิปจากมือถือของหญิงวัย 45 ปี หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้ระหว่างที่ตัวเองกำลังปั่นจักรยานอย่างชักช้าอยู่กลางถนน ข้างหลังมีรถบรรทุกกับรถกระบะจี้ตูดมาติดๆก่อนที่กระบะจะเร่งเครื่องขึ้นมาชนทำเอากล้องหมุนหงายชี้ฟ้าและตามมาด้วยเสียงเจ็บปวดนักดับเพลิงถูกเรียกมาปฐมพยาบาลเธอถูกเหยียบแต่ยังมีสติได้รับบาดเจ็บไหปลาร้าหักให้การกับตำรวจว่ารถกระบะขับตามมาและคุกคามเธอแต่รถบรรทุกติดกล้องหน้าออกมาเป็นหนังคนละม้วนเลยเพราะนางจงใจไปขับกลางถนนช้าๆไม่ให้ใครแซงพอโดนบีบแตรใส่ก็ชูนิ้วกลางทะเลาะกับกระบะไปแล้วทีนึงไปมั่นหน้ามั่นโหนกว่าเขาไม่กล้าถูกเหยียบก็ไม่แปลกใจโชคดีแค่ไหนแล้วที่เป็นกระบะถ้าเป็นรถบรรทุกคงมากกว่าไหปลาร้าหักที่เธอกล้าและกวนขนาดนี้เพราะเธอเป็นทนายครับชื่อจีนแคปเบราทางสารวัตรทหารก็ย้ำเตือนว่าจักรยานควรปั่นชิดข้างฟุตบาทพอหน้าแตกเลยเปลี่ยนเป็นเรียกร้องให้ทางการทำเลนจักรยานให้หน่อยตำรวจไม่รับคดีอย่างเป็นทางการและเชื่อว่าคนขับกระบะไม่ได้จงใจขับเหยียบเธอประเด็นนี้กลายเป็น Talk of the Town ของบราซิลผู้คนให้ความสนใจอยู่พักหนึ่งเลยซึ่งมีแต่คนสมน้ำหน้ารู้หรือยัง Thai Can Doo มีช่องที่ 2 แล้วกับไทยแคนดีเนื้อหาแตกต่างกันช่องนี้เราเน้นเรื่องควายแท้ไม่มีวัวผสมและเรื่องสะใจส่วนช่องนู้นเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปหนังและเกมทีมงานเดิมเพิ่มเติมคือคนพากย์ใหม่ท่านใดชอบและสนใจก็สามารถไปตามได้และขอขอบคุณที่ทำให้ช่อง 2 มาถึง 20,000 ซับแล้ว อันดับที่ 3 ไหนในนี้ใครชอบ NTR บ้างสารภาพมาซะดีๆไม่ผมไม่ตัดสินรู้แหละว่าถึงจะชอบแต่ก็รู้ว่ามันผิดไม่กล้าทำจริงๆหรอกทำได้แค่ดูเพราะชีวิตจริงมันไม่เหมือนในอนิเมะหรือเฮนตุยมันเป็นคดีฟ้องร้องได้เสื่อมเสียอับอายขายขี้หน้าหมดอนาคตคุ้มไม่คุ้มลองชั่งน้ำหนักดูเชื่อว่าบางคนก็จะสวนว่าก็แค่อย่าให้โดนจับได้ดิจำประโยคนี้ไว้ครับความลับไม่มีในโลกและอาจต้องแลกมาด้วยความตุยเพราะย้อนกลับไปปี 2023 ในมณฑลซานตงประเทศจีนหนึ่งในลูกบ้านคอนโดเห็นหนุ่มหัวทองไม่ใส่เสื้อเกาะห้อยตัวอยู่ริมระเบียงตึกสูงเลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้ซึ่งมันหวาดเสียวและอันตรายมากๆและในที่สุดเขาก็หมดแรงและหล่นลงไปกว่า 20 ชั้นไม่เขาไม่ได้เล่นพิเรนแล้วพลาดแต่เขามาเล่นชู้กับหญิงในห้องนั้นแล้วผัวนางดันกลับมาไม่อยากโดนจับได้เลยต้องมาปีนห้อยตัวหลบอยู่ตรงระเบียงอย่างนั้นสุดท้ายก็โป๊ะแตกอยู่ดีเพราะหัวทองโป๊ะแตกกับพื้นคอนกรีตหญิงที่เป็นประเด็นแซ่จางไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาแต่เป็นถึงผู้ประกาศข่าวของสำนักข่าวจีนานทีวีโด่งดังและภาพลักษณ์ดีแต่ที่ยิ่งกว่าคือไอหัวทองเพราะเขาเป็นถึงกับลูกชายเจ้าของสถานีโทรทัศน์ที่นางทำอยู่ครับมีชื่อเสียงชีวิตดีร่ำรวยอยู่สบายแต่กลับมาจบชีวิตลงอย่างน่าสมเพชเพราะแค่ไม่รู้จักใช้สมองบนคิดแทนสมองล่างพอเรื่องแดงขึ้นมาก็ถูกขุดยับยับปรากฏว่าหญิงคนนี้เคยมีประวัติเคยแต่งงานและถูกฟ้องหย่าจากการมีชู้มาก่อนในปี 2021 ส่วนตัวลูกชายเจ้าของสถานีโทรทัศน์ก็เล่นชู้กับพนักงานในที่ทำงานเป็น10คนแหมใช้ยศลูกเจ้าของคุ้มจริงๆสามียื่นฟ้องหย่าและแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูลูกสาวแต่เพียงผู้เดียวถูกทางสำนักข่าวแถลงเลิกจ้างและไม่มีสำนักข่าวไหนกล้ารับจากเดิมทีที่มีชีวิตไฮโซหรูหรากลายเป็นติดหนี้จนล้มละลาย อันดับที่ 2 กล้าพูดเลยว่ามันมีคนที่เขาเฝ้ารอให้ใครสักคนมาหาเรื่องเพื่อจะได้ปลดปล่อยความเก็บกดที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตเหมือนกับหาที่ระบายนั่นแหละแค่ไม่อยากเป็นคนเริ่มก่อนลองคิดสภาพว่าไปขู่หรือทำร้ายใครแต่แทนที่เขาจะกลัวกลับยิ้มนี่เราไปเจอกับคนโรคจิตที่เสแสร้งว่าตัวเองปกติเหรอถ้าคิดสภาพไม่ออกลองดูเหตุการณ์นี้เมื่อวันที่2ธันวาคมปี 2025 ที่ไหนสักแห่งในประเทศโคลัมเบียกล้องวงจรปิดในศูนย์การค้าหรือปั๊มน้ำมันชายเสื้อดำซื้อของเสร็จและกำลังเดินกลับไปที่รถแต่อยู่ดีๆก็มีชายเดินเข้ามากระชากคอเสื้อชักปูนจี้กลางวันแสกๆเลยขนาดรถกระบะที่จอดอยู่ข้างๆรีบถอยหนีเหยื่อไม่ยอมกระโจนใส่ทั้งตัวเพื่อแย่งปูนจากมือขวาพลเมืองดีเสื้อเขียวเข้ามาช่วยจับอีกแรงซึ่งตอนนี้มีคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้เป็นมุมที่2คนร้ายถูกเหยื่อล็อกคอหัวเราะประมาณว่าฮ่าฮ่ามึงพลาดละเพราะเขาแย่งปูนได้สำเร็จและมันเป็นของจริงด้วยยังดีที่เขาเก็บไว้ไม่ใช้ซะเองจากที่คนร้ายไปจี้เขาตอนนี้ต้องร้องขอชีวิตสภาพสะบักสะบอมยิ่งกว่าพี่สนั่นอันดับ5เหยื่อซ้ำไม่หยุดระหว่างที่ตะโกนถามว่าจะปล้นกูเหรอฮะมึงจะปล้นกูเหรอถุยน้ำลายใส่ก่อนเงยหน้าขึ้นมายิ้มแบบสนุกจังโว้ยจนคนที่ผ่านไปมายังงงเลยว่าตกลงใครเป็นเหยื่อกันแน่ทำเกินกว่าเหตุแบบ 300% นี่เป็นคลิปแรกและคงเป็นคลิปเดียวเลยที่รู้สึกสงสารโจรทางตำรวจโคลัมเบียไม่ได้รับแจ้งเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีสำนักข่าวไหนรายงานเลยคนร้ายถูกเหยื่อซ้อมแทบปางตายขโมยปูนและก็ทิ้งไว้อย่างนั้นมั่นใจว่าเขาคงไม่กล้าไปจี้ใครอีกนึกถึงคำพูดของรอแฉกฉากเรือนจำฉันไม่ได้ติดอยู่ในนี้กับพวกนายแต่พวกนายนั่นแหละที่ติดอยู่ในนี้กับฉัน อันดับที่ 1 เวลาเราไปเจอคลิปดีๆแต่ไม่มีแนบลิงก์ข่าวถามจริงหงุดหงิดไหมคือเราอยากรู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วจบลงยังไงใครหาเรื่องก่อนสรุปมีใครตุยหรือติดคุกไหมแต่แม่งชอบโพสต์กันเรียกยอดวิวเฉยๆไม่มีข้อสรุปอะไรเลยซึ่งผมไปเจอคลิปนี้
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
เชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเห็นไม่รู้กลายเป็นมีม Jet2 Holiday ได้ไงผมไปขุดมาให้แววคลิปนี้เกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียทางเดินป่าโอเมทอฟสกี้ติดกับชายแดนคาซัคสถานชายคนนี้มาเดินเล่นแล้วไปเจอกับมนุษย์ป้ามาร์กาเร็ตที่ขึ้นชื่อชอบหาเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนที่ผ่านไปมาเพราะนางเล่นหอบหมามาเป็นสิบๆตัวโดยไม่มีสายจูงใช่ที่คุณเห็นนี่คือหมาของนางคนเดียวเลย ปล่อยให้หมาขับถ่ายเลียดราดตามใจชอบไม่เก็บด้วย แล้วหมาก็ไปเห่าใส่คนที่เดินผ่านไปมาจนเขากลัวและรำคาญ ชายเสื้อดำก็แค่เดินเข้าไปบอกว่าดูแลหมาดีๆหน่อย แต่ป้าแกกลับหยิบกิ่งไม้และหวดใส่ชายคนนั้นไป2ที ซึ่งเขาก็ปัดป้องและงงกับการกระทำของป้าแกเอามากๆ ซึ่งที่ผ่านมาไม่มีใครทำอะไรเพราะไม่อยากมีปัญหา แต่ไม่ใช่กับชายคนนี้ เขากลับหลังหันมองไปรอบๆ ก่อนเดินไปก้มหยิบกิ่งไม้ ไม่ใช่สิ เรียกว่าท่อนไม้ถึงจะถูก ก่อนตรงเข้ามาง้างฟาด นางเอามือบังนะ แต่ damage ทะลุลงกระบาลเต็มๆ ถึงกับหงาย นั่นไม่ได้ acting แต่ป้าแกสลบเลยหมาแตกกระเจิง ตำรวจและรถพยาบาลถูกเรียกมา ปรากฏว่า damage ทะลุจริง เพราะแขนหักไปข้างหนึ่ง พอฟื้นขึ้นมาได้สติปั๊บก็กล่าวหาเลยว่าชายคนนั้นไปอุ้มหมาของเธอก่อน พอเธอเข้าไปทักก็ถูกเขาทำร้าย ซึ่งชายคนนั้นไม่ใช่คนรัสเซียแต่เป็นคนคาซัคสถาน แล้วก็อ้างว่าฉันเป็นคนรักหมาทำงานสุจริตเสียภาษีถูกต้อง หมาของฉันได้รับการฝึกมาทุกตัว และลงประกวดด้วย เกี่ยวอะไรวะยืนยันว่าจะแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย ซึ่งชายคนนั้นก็แจ้งความคืนเหมือนกัน แต่ที่นางไม่รู้ก็คือมีคนแอบถ่ายคลิปอยู่ข้างหลังและแชร์บนเทเลแกรม มีแต่คนสมน้ำหน้า นางเลยขู่จะจ้างทนายฟ้องร้องสำนักข่าวและใครก็ตามที่แชร์คลิป แต่ก็ทำได้แค่ขู่ เพราะไม่มีทนายคนไหนรับเลย แถมนางไม่มีตังค์ด้วย เพราะเลี้ยงหมาเป็น10ใครอยากดูคลิปเต็มแบบไม่มีเซ็นเซอร์ แคปรูปอันที่สนใจและทักมาที่เพจได้นะครับหนุ่มสาวคู่หนึ่งมาจดทะเบียนสมรส เสร็จปั๊บตัวสามีก็เอาแต่นั่งอ่านพลิกหน้าหลังไปมา ภรรยาเห็นจึงเข้าไปถาม มีอะไรหรอ ดูตั้งนานแล้ว อ๋อ พี่พยายามดูอยู่ว่าวันหมดอายุมันอยู่ตรงไหน ก่อนลุกขึ้นไปถามเจ้าหน้าที่ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าทะเบียนสมรสวันหมดอายุดูตรงไหน เจ้าหน้าที่เงยหน้าขึ้นมามองภรรยาที่ยืนอยู่ข้างหลัง และบอกว่าดูได้ในใบมรณบัตรเท่านั้นค่ะอย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราทำซีรีส์นี้ต่อๆไป กด sub และอย่าลืมติ๊กกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดอัปโหลดทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราแค่เพียงเดือนละ 20 บาท ได้ดูคลิปล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ เข้าร่วมกลุ่ม Discord พูดคุย เล่นเกม on วันเว้นวัน 1 ทุ่มเป็นต้นไป อย่าลืมไม่มีอะไรดู Thai Can Doo โชคดีครับทุกคน